เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมจากที่เด็กๆไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ การเขียนเว้นวรรค สาระสำคัญของการเขียนเว้นวรรคก็คือการเว้นวรรคตอนคือการแบ่งเนื้อหาของประโยคหรือข้อความต่างๆในภาษาไทยนะคะถ้าเว้นวรรคตอนผิด จะทำให้ความหมายเปลี่ยนไปผู้เรียนต้องเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง เพื่อให้การสื่อสารตรงประเด็นและมีประสิทธิภาพนะคะเด็กๆคะคุณครูมีประโยคให้เดี๋ยวเรามาลองแยกคำหรือมาลองเว้นวรรคกันดูนะคะ เด็กๆอ่านข้อความที่เป็นสีดำลูก อ่านว่าอะไร
รถยนต์
รถยนต์ชน จนทำให้
ขาหัก
ให้ขาหัก
รถยนต์ชนคนจนทำให้ขาหักแล้วประโยคที่เป็นสีน้ำเงินนะลูก
รถยนต์
รถยนต์ชน
ทำให้
คน ให้ขาหัก
ตอนที่หนึ่ง ถ้ามีวงเล็บให้
เป็นวรรค ช่วงระหว่างคำว่าจนกับทำใช่ไหมคะรถยนต์ชนคนจนใช่ไหมรถยนต์คนชนคนจนเด็กๆเข้าใจคำว่าคนจนไหม
เข้าใจ
คนจนก็คือคนยากจนนะคะถ้าเว้นวรรคแบบนี้นะลูกนะรถยนต์ชนคนจนทำให้ขาหัก ใช่ไหมมันน่าจะหมายความแบบนี้หรือเปล่าลูก ไหนลองอ่านประโยคสีม่วงสิคะ
รถยนต์ชน คนทำให้ขา
ทำให้ขา
ทำให้ขาหัก
รถยนต์ชนคน จนทำให้ขาหัก เด็กๆว่าระหว่างประโยคที่เป็นสีน้ำเงินกับประโยคสีม่วง อันไหนเป็นประโยคที่ให้
ประโยคสีม่วงค่ะประโยคสีม่วง
วงเล็บนี้มีจำนวนคะให้เราเปลี่ยน
เป็นประโยคที่ตรงประเด็นกับการสื่อสารใช่ไหมคะ เด็กๆเลือกตอบประโยคสีม่วงใช่ไหมลูก
รถยนต์
รถยนต์ชนคน จนทำให้ขาหักใช่ไหมคะเยี่ยมมากนะคะตอบได้ถูกต้องอ่ะมาดูอีก ประโยคนึง อ่านประโยคสีดำลูก
ข้าวกินแล้วแข็งแรง
กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัย เบียดเบียน
จากประโยคข้าว
แรงไม่มีโรคภัยเบียด
โรคภัยเบียดเบียน ถ้าเว้นวรรคแบบสีน้ำเงิน อ่านว่ายังไง
กินข้าวแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน
เมื่อกี้มีคนอ่านสลับด้วย อ่านว่าข้าวกินแล้วแข็ง แรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนใช่ไหมคะ มันน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือ ไหนลองอ่านประโยคสีม่วงสิ
ข้าวกินแล้ว
กิน
แล้วแข็งแรง
ไม่มี
ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน
ข้าวกินแล้วแข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ใช่ไหมคะ มันน่าจะเป็นประโยคสีน้ำเงินหรือประโยคสีม่วงดีลูก
ประโยคสีม่วงสีม่วง
ประโยคสีม่วงนะคะถึงจะเป็นประโยคที่ น่าจะตรงกับประเด็นเนาะ สีดำอ่านว่าอะไรลูก
ห้ามครูสตรี
ห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงในเวลารับราชการ
สตรีนุ่งกาง
ห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงในเวลาราชการค่ะอ่านแบบนี้นะลูกนะไม่มีรับนะห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงในเวลาราชการค่ะ สีน้ำเงินอ่านว่ายังไงลูก
ห้ามครู
ห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงใน
ครูสตรีนุ่งกางเกงในเวลาราชการ
เข้าใจไหม ห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงใน กางเกงในคืออะไร ในเวลาราชการได้ไหมลูกมีใครเขาไม่ใส่กางเกงในมีไหมคะ แม้แต่เด็กๆนั่งเรียนอยู่ตอนนี้มีใครไม่ใส่กางเกงในไหมเนี่ยมีไหม แหมทำเป็นยิ้มหลายคนสงสัยจะตรงใช่ไหมคะ มาดูประโยคสีม่วงกันประโยคสีม่วงว่ายังไง
ห้ามครูสตรี
นุ่ง
กางเกงใน
นุ่งกางเกงใน
เวลา
เวลาราชการ
ห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงใน เอาก็เหมือนเดิมนี่ขอโทษแยกให้ผิดขออภัยลืมแก้ เอาใหม่เอาใหม่ข้อนี้ แก้ไขให้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันเหมือนกันกับอันข้างบนเอาใหม่สีม่วงว่าไงลูก
ห้ามครูสตรีนุ่งกางเกงในเวลาราชการ
ในเวลาราชการ
ทีนี้มาดูประโยคสีม่วงนะคะประโยคสีม่วงบอกว่าห้ามคุณครูสตรีนุ่งกางเกง ในเวลาราชการ อันนี้ แยกแล้วนะระหว่างกางเกงกับในนะคะแยกออกมานะเป็นกางเกงนะ ประโยคสุดท้ายสีม่วงเนี่ยก็คือห้ามคุณครูผู้หญิงใส่กางเกงในเวลาราชการก็คือให้ใส่กระโปรงหรือว่าใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่กางเกงนะคะในเวลาราชการเห็นไหมคะ ระบุได้ชัดเจน
ดูตัวอย่างที่สอง
นะคะ มาดูข้อที่ ประโยคต่อไป สีดำอ่านว่า
ที่ชอบ
ฉันชอบ
ที่ฉันชอบ
ทานเนื้อสุนัข
เนื้อสุนัขฉันก็ชอบ
พี่ฉันชอบทานเนื้อสุนัขฉันก็ชอบ จากรวมเลยว่าอย่างนี้แล้วสีน้ำเงินว่ายังไง
พี่ฉันชอบทานเนื้อสุนัข
ฉันชอบทานเนื้อสุนัขฉันก็ชอบ
ชอบ
พี่ฉันชอบทานเนื้อสุนัข ฉันก็ชอบใช่ไหมมีใครเคยกินหรือเปล่าเนี่ยเนื้อสุนัขเห็นไหมคะเด็กๆคะเว้นวรรคผิดความหมายก็เปลี่ยนเลยนะคะอ้าวมาดูสีม่วงสีม่วงว่าไงลูก
พี่ฉันชอบทาน
ชอบทานเนื้อ
สุนัขฉันก็ชอบ
เห็นไหมคะพี่ฉันชอบทานเนื้อ สุนัขฉันก็ชอบนะคะก็แสดงว่าพี่ก็ชอบทานเนื้อสุนัขก็ชอบทานเนื้อเหมือนกันใช่ไหมคะส่วนประโยคสีน้ำเงินดูสิพี่ฉันชอบทานเนื้อสุนัข พี่ฉันชอบทานเนื้อสุนัขฉันก็ชอบทานเนื้อสุนัขเหมือนกันกับพี่เลยใช่ไหมคะถ้าเว้นวรรคผิดที่ความหมายก็เปลี่ยนนะคะ มาดูอันสุดท้ายแล้วลูกอันสุดท้ายแล้วสีดำอ่านว่ายังไง
เด็กกินกล้วย
เด็กกินกล้วยแขก
ร้อนจนตาเหลือก
เด็กกินกล้วยแขกร้อนจนตาเหลือก มาดูสีอะไรเนี่ยสีฟ้า เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีฟ้าบอกว่าไง
เด็กกินกล้วยแขกร้อนจนตาเหลือก
แขกร้อนจนตา เหลือก
มาดูสีม่วงบ้างสีม่วงบอกว่าไง
เด็กกิน
เด็กกินกล้วย
แขกร้อนจนตา
เด็ก กินกล้วยแขกร้อนจนตาเหลือก
เหลือก
มันแยกเป็นสองส่วนใช่ไหมคะอันแรกส่วนแรกบอกว่าเด็กกินกล้วยใช่ไหมคะส่วนที่สองบอกว่าแขกร้อนจนตาเหลือกเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะการเว้นวรรคสำคัญนะคะถ้าหากว่าเว้นวรรคผิด อย่างเช่นประโยคนี้ เห็นไหมคะ กินข้าวแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนความหมายต่างกันเลยนะคะกับกินข้าวแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนนะคะถ้าเว้นวรรคผิดที่ความหมายก็เปลี่ยนนะคะ ทีนี้มาสู่แบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดของเราอยู่ในหน้าไหน สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำนี้ลูกอยู่ในหน้า แบบฝึกหัดของครูก่อน อยู่ในหน้าที่66ค่ะเด็กๆคะเปิดไปในหน้าที่66เจอไหมเอ่ยเล่มทักษะภาษาปิดเรียนไปหลายวันหาเจอหรือเปล่า ให้เวลาอ่าน3 นาทีระหว่างข้อความในข้อที่3ลูก ข้อที่3นะคะอ่านข้อความข้างล่างนี้แล้วเขียนเว้นวรรคตอนใหม่ เราจะเขียนเว้นวรรคใหม่ให้ถูกต้องลูก ตอนนี้เขาพิมพ์มาให้เด็กๆหนึ่งย่อหน้าเนี่ยยังไม่มีเว้นวรรคเลยให้เด็กๆลองอ่านดู เดี๋ยวเราลองอ่านดูลูก ข้อความที่ให้มา
อยู่หน้าไหนอะ
ครูก็จะอ่านเหมือนกันครูยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยข้อความเนี่ย
อยู่หน้าไหน
คุณครูเคค่ะ คุณครูเคให้ทำอะไรนะคะ ฝนตกค่ะหนูไม่ได้ยิน
วิ่งย้ายที่กันเลยลูกเมื่อกี้ โอเคค่ะ อ่านหนังสืออ่านข้อที่3ลูกในหนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ในหนังสือทักษะภาษา แบบฝึกหัดหน้าที่66ลูกข้อที่3ไม่ต้องรีบยังไม่ต้องเขียนลงไปในแบบฝึกหัดลูกเขาให้เนื้อที่มาแค่นี้มันเขียนไม่พอหรอก เอาไว้ไปเขียนไปคัดสวยๆในสมุดดีกว่านะคะ ให้เวลาอ่านอีกสักนิดนึงบางคนยังอ่านไม่เสร็จพี่อ๋อมอ่านหรือยังพี่อ๋อมน่ะ อ่านจบหรือยังพี่อ๋อมน่ะ เห็นนั่งเล่นแคะที่เล็บอยู่เลยพี่อ๋อม โอเค เด็กๆคะ ประโยคแรกเด็กๆลองอ่านให้ครูฟังที่เด็กๆคิดว่าประโยคแรกน่าจะเป็นอะไร
วันหนึ่งในเดือนตุลา
วันหนึ่งในเดือนตุลาคม
วันหนึ่งในเดือนตุลาคม
ผมเห็นด้วงสีดำตัวหนึ่ง
ผมเห็นด้วงสีดำตัวหนึ่ง
กำลังใช้เขาของมัน
จะได้ตรงกันจะได้ตรงกัน
ขุดดินมันซุกตัว
มัน
ขุด
ใจเย็นลูกใจเย็น
ขุดดิน
ตัวเข้าไปในดิน
มันซุกตัว มันเข้าไปในดิน
เย็นเย็นเบบี ใจเย็นประโยคแรกลูกประโยคแรกเอาประโยคแรกนะเมื่อกี้เพื่อนอ่านถูกแล้ว
ประโยคแรก
วันหนึ่งในเดือน
วัน
ใน
ตุลาคม
ในเดือนตุลาคม
เดือน ตุลาคม
เดือนตุลาคม
นะคะเด็กๆทำยังไงเด็กๆถึงจะจำได้ลูกเด็กๆเอาดินสอขึ้นมาขีดหลังคำว่าตุลาคมนี่คือประโยคแรกแสดงว่าประโยคที่สองเราจะต้องเว้นวรรคต่อไปใช่ไหมลูก
วันหนึ่ง เดือนตุลาคม
วันหนึ่งในเดือนตุลา
นะคะ แล้วประโยคที่สองนะลูกว่าอย่างไร
คม ผมเห็นด้วงสีดำตัวหนึ่ง
เยี่ยมมากค่ะจบลงที่คำว่าตัวหนึ่งนะคะผมเห็นด้วงสีดำตัวหนึ่ง นะคะนี่คือประโยคที่สองที่เราจะต้องเว้นวรรค
หนึ่งสอง
กำลังใช้เขาของมันขุดดิน
กำลังใช้เขาของมันขุดดิน
ประโยคที่สามเยี่ยมมากค่ะก็คือ
ใช้
กำลังใช้เขาของมันขุดดินใช่ไหมคะแล้วประโยคที่สี่แล้วลูก
มันซุก
มันซุกตัวมันเข้าไปในดิน
ตัวมันเข้าไปในดิน
เยี่ยมมากมันซุกตัวมันเข้าไปในดินนะคะเยี่ยมมากประโยค
แล้วมันก็ควักเอาดินออกมา
แล้วมันก็คว้าเอาดินออกมา
เยี่ยมค่ะแล้วมันก็ควักเอาดินออกมา ต่อไปประโยคที่6
มันทำอย่างนี้เรื่อย
มันทำอย่างนี้เรื่อย
มันทำอย่างนี้เรื่อยๆประโยคที่8อะลูกเฮ้ยไม่ใช่ประโยคที่7อะ
ๆจนตัวมันถูกดินกลบ
เยี่ยมค่ะประโยคที่7ก็คือ จนตัวมันถูกดินกลบ
ผมคิดว่าด้วงตัว
ผมคิดว่าด้วงตัวนี้ ช่างมีความพยายาม
662
เอาใหม่ประโยคที่8ว่ายังไงอะประโยคที่8สั้นๆไม่ต้องยาวประโยคที่8
แม่อะไรสังเกตว่าเป็นเลข
ผมคิดว่าด้วงตัวนี้
มีความ
พยายาม
มากกว่าผม
สำหรับประโยคที่8นะลูกนะจบแค่นี้ลูกประโยคที่8บอกว่า ผมคิดว่าด้วงตัวนี้ จบแค่นี้นะคะผมคิดว่าด้วงตัวนี้ แล้วประโยคที่9
ช่างมีความพยายาม
มากกว่า
ช่างมีความพยายาม
มากกว่าผม
ทำให้มันต่างอะไรหา
ประโยคที่9บอกว่าอย่างนี้ ช่างมีความพยายามมากกว่าผมนะ มันเป็นคำพูดลูกมันจะต้องจบลง ให้มันจบประโยคลูก
เห็นมันสะดุดนะไม่รู้เรื่อง
มากกว่าผมนะ พูดถึงเจ้าด้วงเนี่ยมันมีความพยายามมากกว่าเขานะ ประโยคที่9นะแล้วประโยคที่10ล่ะ
มันมี
ความมุมานะจริง
จริง
เยี่ยม มันมีความมุมานะจริงๆประโยคที่11แล้วลูก
ซึ่งต่างจากผม
ต่างจากผม
ต่างจาก
เวลาที่
สั้นๆประโยคที่11ลูกซึ่งต่างจากผม เขาอยากจะเล่าว่าซึ่งมันต่างจากผม แล้วประโยคที่12ล่ะ
เวลาที่ผมทำการบ้าน
108
เยี่ยมมากประโยคที่12ก็คือเวลาที่ผมทำการบ้าน
นะคะเด็ก
ไปต่อ
ผมก็จะไปทำนิดนึง
ผมก็
ทำนี้
ไปนิดนึงแล้วกลับมาทำ
ไปทำนิดนึงแล้วกลับมาทำอีก
โอเคเยี่ยมมากสำหรับประโยคที่13ก็คือ ผมก็จะทำไปนิดนึงแล้วกลับมาทำอีก ใช่ไหมคะ
5/9
ต่อด้วยประโยคที่14เขาจะเล่าอะไรต่อลูกประโยคที่14
ผมว่าด้วงมันนี้เป็นครูของผม
แคปไปดูลูก
เยี่ยมมากประโยคที่14ก็คือผมว่าด้วงมันเป็นครูของผม ประโยคสุดท้ายล่ะคะ ประโยคที่ 15
ผมจะพยายามทำให้ดีขึ้น
จะ พยายามทำงานให้ดีขึ้น
ผมจะพยายามทำงานให้ดีขึ้น เด็กๆเยี่ยมมากเลยสามารถที่จะช่วยคุณครูนะคะเว้น วรรคประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะทีนี้เด็กๆขาเวลาทำงาน ในหนังสือมันมี บรรทัดให้เด็กๆน้อยไปหน่อยนะคะครูคิดว่า มันคงจะไม่พอครูก็เลยอยากจะให้เด็กๆคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็ม บรรจงครึ่งบรรทัดสิป.4 แล้วต้องครึ่งบรรทัดคัดด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆคะการทำงานเริ่มต้นเราต้องเริ่มที่อะไร
วันที่
วันที่หลังจากเขียนเสร็จนะคะเด็กๆคะฝากเขียนคำสั่งด้วยข้อที่3เขียนคำสั่งข้อ3ด้วยนะคะวันที่คำสั่งแล้วค่อยเขียน ข้อความนะคะที่เป็นย่อหน้าเนี่ย แล้วเว้นวรรคอย่างถูกต้องนะคะไม่ใช่เขียนเรียงประโยค1 2 3 4 5 6 7ถึง15นะไม่ใช่นะคะให้เด็กๆเขียนเว้นวรรคประโยค เด็กๆขาอย่างน้อย เวลาที่เด็กๆเว้นวรรคนะลูกนะ ถ้าเป็นหน่วยวัดมาตรฐานน่ะ เวลาเขาเว้นวรรคเขาก็จะเว้นแค่1ตัวอักษรลูกแต่ว่าเวลาเด็กๆเขียนน่ะมันดูยากเด็กๆเว้นห่างนิดนึงนะลูกนะเว้นสัก2ตัวอักษรหรือ3ตัวอักษรก็ได้นะลูกนะ รู้จัก2ถึง3ตัวอักษรไหมเนี่ย <laughs> เว้นไว้นะคะช่องว่างเนี่ยช่องห่างระหว่างข้อความเนี่ยอย่างน้อยเอาแบบนี้ละกัน คุณครูจะได้มองง่ายนะลูกนะอย่างน้อยเด็กๆเว้นมาเลย1เซนติเมตร รู้จักไหม1เซนติเมตร
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ในไม้บรรทัดเด็กๆต้องรู้นะลูกนะหน่วยวัดมาตรฐานก็จะมีหน่วยเซนติเมตรแล้วก็หน่วยเป็นนิ้วในไม้บรรทัดเรานะคะเพื่อให้คุณครูมองได้ชัดเจนเด็กๆเว้นให้คุณ1เซนติเมตรนะลูกนะแต่ละประโยคนะคะ เซนติเมตรมันนิดเดียวนะลูกนะมันไม่ใหญ่ไม่ยาวเหมือนนิ้วนะ ดูให้ออก เด็กๆคะ ก่อนที่ จะลงมือทำคุณครูขอทบทวนอีกรอบหนึ่งลูกเด็กๆคะอ่านประโยค ให้คุณครูฟังก่อนคุณครูจะบอกตัวแรกว่าประโยคที่หนึ่งแล้วเด็กๆก็อ่าน ประโยคที่สองก็อ่านนะคะเป็นการทบทวนเด็กๆด้วยว่าเด็กๆเว้นได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ เด็กๆอ่านประโยคที่หนึ่งทบทวนประโยคที่หนึ่งให้ครูฟังหน่อยลูก
วันหนึ่งในเดือน
วันหนึ่งในเดือน
วันหนึ่งในเดือนตุลาคม
เยี่ยมค่ะประโยคที่สอง
ผมเห็น
ผมเห็นด้วงตัว ผมเห็นด้วงสีดำตัวหนึ่ง
เห็นด้วงสีดำตัวหนึ่งต่อไปประโยคที่สามลูก
กำลังใช้เขาของมันขุดดิน
จะ เขาของมันขุดดิน
โอเคประโยคที่สี่ค่ะ
มันตัว มันเข้าไปในดิน
โอเคต่อไปประโยคที่ห้าลูก
แล้วมันก็ควักเอาดินออกมา
ดินออกมาต่อไปประโยคที่หกลูก
มันทำอย่างนี้เรื่อย
โอเคต่อไปประโยคที่เจ็ด
ๆมันมี ตัว มุมานะ
ตัวมันถูกดิน
ก็ใช่จนตัวมันถูกดิน
ดินกบ
นะคะ ต่อไปประโยคที่แปด
จะหมดละ
ผมคิดว่าด้วงตัวนี้
ว่าด้วงตัวนี้เป็น
ประโยคที่เก้า
ช่างมีความพยายาม
มีความ มากกว่าผมนัก
ประโยคที่10ลูก
มันมีความ
มันมีความมุมานะ
มุมานะจริง
มีความมุมานะจริงๆต่อไปประโยคที่11
ซึ่งต่างจากผม
โอเค12
เวลาที่ผมทำการบ้าน
ที่ผมทำการบ้าน
13
ผมก็จะ
ผมก็จะ
ไปนิดหนึ่ง
ไป
แล้ว
นิดหนึ่ง
กลับมาทำ
แล้วกลับมาทำอีก
โอเคเยี่ยมมากต่อไปประโยคที่14ลูก
ผมว่าด้วงมันเป็นครู
ของผม
เยี่ยมประโยคสุดท้าย
ผมจะพยายามทำงานให้ดีขึ้น
บทความนี้ สอนอะไรกับเราด้วยลูก
สอนความพยายาม
สอนให้
ความพยายามอดทนค่ะความอดทน
พยายาม ใช่ไหมคะ เห็นไหมไอ้เจ้าด้วงมันมีขาเล็กๆเองแต่มันสามารถที่จะควักดินออกมานะควักออกมาทีละนิดทีละนิดจนกว่ามันจะกลบตัวของมันมิดเลยนะคะมันมีขานิดเดียวแต่มันก็สามารถทำเรื่องราวที่ใหญ่โตได้นะคะเด็กๆก็เหมือนกันลูกนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะและก็จะต้องบวกกับความพยายามตั้งใจด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมานะคะใครไม่ส่ง คุณครูก็ไม่สามารถที่จะไปให้คะแนนได้นะคะหลายคนหนีคุณครูไปแล้ว นะคะโอเคคุณคนอื่นที่ ตามทันคุณครูไม่ห่วงคุณครูถามศิรพัฒน์สอนลูก ที่หนีฝนเข้ามาทันหรือยังลูก ทันไหม
ทันอยู่ค่ะ
ทันไหมไม่ถ้าหนูไม่ทันเดี๋ยวคุณครูทวนให้
ทันอยู่ค่ะ
อยู่นี่เสร็จครบทุก15ประโยคไหม
ครบค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆค่ะถ้างั้นก็สำหรับวันนี้ครูขอจบ ชั้นเรียนแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องการเว้นวรรคตอนนะคะ จะรอตรวจการบ้านนะคะ โอเคค่ะขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ครูที่ค่ะ
คุณครูดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ